กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพฮักทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพบกับช่องต่ายสาวลาวคือเก่าเนาะ มื้อนี้ต่ายเองกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งการทำงานของต่าย มื้อนี้ต่ายก็มีภารกิจอันหนึ่งก็คือ แกะมุ้งลวดออกมาล้าง เพราะว่ามันดำมาก จะแกะออกมาประมาณ 3 อันเนาะ ต่ายจะออกมา 3 อัน เพราะว่าตากมันแห้งแล้วก็ประกอบเข้าคืนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลย นี่นะพี่น้อง มาหน้าตามุ้งลวดของเรา นี่มันก็จะแก้ง่ายเองเนาะ แค่เลื่อนอันนี้ออกมาเฉยๆ ใส่แหละ นู่นนู่นนู่น แต่ว่าต่ายตัวเตี้ยเนาะ เดี๋ยวต่ายขอทำการแกะออกมาก่อนเนาะ โอ้ ภาพมันก็บ่แจ้งปานใด ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ เดี๋ยวต่ายขอแกะก่อนเนาะ นี่เลย มาแล้ว ตอนนี้ต่ายเองก็ได้แกะมุ้งลวดออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เพราะว่าดำปึ๊บปื้อเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวต่ายขอเปิดน้ำใส่แล้วก็เอาแผบเนาะ เอาแผบมาแล้วก็แปรงมาขัดๆๆๆ มื้อนี้อาจจะแบบว่าบ่ได้แต่งหน้าแต่งตาเนาะ เพราะว่าทำงานเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ต่ายจะเป็นคนแบบนี้แหละ ตึกสิกตักสักบ่งามดอกเนาะ ขอเปิดน้ำก่อนเด้อ โอ้ย ดຽວຂໍເອົາแผ่นมาใส่แล้วก็ขัดเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่แต่จะให้เห็นหน่อยนึงเนาะ แป๊บนึงขอขยับขากล้องก่อน ชึบ เห็นอยู่บ่ นี่แผ่นเฮาเนาะ ผงซักฟอกนั่นเอง โอ้ยโอ้ยสวรรค์ก้า ทำไปนะคะ โอ้ย เป็นจังไดทุกคน ตอนยังบ่ได้ล้างตอนแรกเนาะ คือแบบว่าดำปึ๊บปื้อแบบโอ้โหผุ่นควันจากมาทางใดก็อยากกระดอนเนาะ แต่ตอนนี้คือใสและก็สะอาดปราศจากฝุ่นและควัน <laughs> แต่ต่ายก็ขอล้างอันต่อไปก่อนเด้อพ่อพี่น้อง อย่างใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ต่ายต่อไปเนาะ เกี่ยวกับการทำงานหรือว่าการเฮ็ดช่อง YouTube เนาะ อย่างใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเพื่อเป็นกำลังใจให้ต่ายก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะพ่อพี่น้อง ไปกันเลย บ๊ายบาย ขอบใจหลายเด้อ